รถสวยน่าใช้พี่วีจัดให้สำหรับวันนี้สำหรับเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดสดๆร้อนๆผมดำเนินการเก็บรายละเอียดมาให้หมดแล้วพร้อมใช้เลยในส่วนของรถเนี่ยรถได้ปี ยี่สิบสอง ใหม่แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นและที่สำคัญคันนี้ยางปีใหม่ด้วยปี ยี่สิบสี่ พร้อมใช้งานใครกำลังอยากได้รถ Honda City โดยเฉพาะสีขาวตัวที่ขายดิบขายดีผมแนะนำให้ชมคลิปนี้รับประกันเลยนะครับว่าเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี คันนี้สวยถูกใจแน่นอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่วีนะครับกลับมาพบเจอกับพี่วีอีกแล้วที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า อยู่หน้าบริเวณ backdrop สวยๆของบริษัทเพชรยนต์ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าพื้นที่แห่งนี้มีรถตั้งโชว์ขายอยู่ประมาณ ห้าสิบ คันแต่ในสต็อกเรามีประมาณ ห้าร้อย คันถ้าใครอยากได้รถเก๋งคุณภาพสวยเกรด A รบกวนนะครับกดติดตามกดถูกใจกับช่องนี้ไว้เลยและผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ผมมีรถเก๋งซีดานรถเก๋งที่ออกแบบตกแต่งมาพร้อมใช้สำหรับคุณลูกค้าที่มองหารถประหยัดน้ำมันตัวนี้เป็นเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ วี ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเป็นตัวซีดานนะในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่อ่าไม่น้อยด้วยคันนี้ไม่แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นและที่สำคัญรถเป็นรถโครงสร้างเดิมประวัติศูนย์แน่นอนในส่วนของตัวรถนะผมบอกเลยนะครับว่าสีขาวเนี่ยสภาพสวยกริบไร้ริ้วรอยเลยในส่วนของงานโครงสร้างรอบคันทั้งคันเป็นรถโครงสร้างเดิมนะกระจกเป็นกระจกเดิมแท้ Honda รอบคันเลยอย่างที่เมื่อกี้ได้ถ่ายให้ดูนะครับไฟหน้าของเจ้า Honda City คันนี้นะไฟหน้าได้มาเป็นโปรเจคเตอร์โคมใสมากๆและในส่วนของตัวไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้นะครับผมในส่วนของชุดกันชนหน้ากระจังหน้าสมบูรณ์แบบมากๆสีสวยสม่ำเสมอขยับมาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อแม็กครับล้อแม็กได้มาเป็นขอบ สิบห้า นิ้วตัวนี้รัดมากับยางโยโกฮาม่าปี ยี่สิบสี่ ยางเพิ่งเปลี่ยนสภาพดอกยางสวยมากและนิ่มมากๆนะครับผมพร้อมใช้งานเลยลักษณะของตัวรถคันนี้นะครับระบบเบรกห้ามล้อเนี่ยดิสเบรกคู่หน้าและดัมเบรกคู่หลังมีมาให้ล้อแม็กเดิมลายสวยๆไม่มีริ้วรอยแน่นอนในส่วนของตัวกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลย กุญแจรถคันนี้เป็นระบบ Keyless Smart Entry นะครับพกกุญแจไว้กดเปิดที่ประตูได้เลยด้วยนะและได้ทั้งสองฝั่งด้วยในส่วนของรถคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันเป็นรถโครงสร้างเดิมๆใช่ไหมไฟท้ายรมดำสภาพสวยเลยเป็น แอล อี ดี มีในส่วนของตัวหลอดไส้ผสมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับด้านท้ายโลโก้ Honda City iVTEC Turbo ติดตั้งครบถ้วนนะครับมีมาให้ครบเลยเพราะฉะนั้นคันนี้น่าใช้จริงๆและที่สำคัญอย่างที่บอกไปคันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กับราคาที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครชอบรุ่นนี้ใครอยากได้รถรุ่นนี้ไปใช้งานผมแนะนำนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สวยจริงๆส่วนของตัวด้านท้ายท้ายเต็มๆแบบนี้ใช่ไหมเราสามารถกดเปิดประตูฝาท้ายได้จากกุญแจรีโมท Smart Entry แบบนี้เห็นไหมจะมีลักษณะของการเปิดประตูฝาท้ายแบบนี้ครับกดทีเดียวนะแล้วก็สามารถเปิดประตูฝาท้ายแบบนี้ขึ้นมาในส่วนของตัวมิติพื้นที่จัดเก็บห้องสัมภาระด้านหลังกว้างและลึกมากๆรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยสำหรับเจ้า Honda ยังมีในส่วนของล้ออะไหล่มาให้แต่เป็นล้อสไตล์ญี่ปุ่นไซส์แบบนี้เลยนะครับใช้ในกรณีฉุกเฉินจริงๆแต่สิ่งที่อยากให้ดูมากกว่านั้นก็คือลักษณะงานโครงสร้างที่ค่อนข้างกริปมาเดิมแท้จากโรงงานหัวน็อตในส่วนของตัวฝากระโปรงท้ายหัวน็อตเดิมๆสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยไฟท้ายเดิมรอยเม็ดอาร์คฟิลเลอร์ต่างๆทุกอย่างถือว่าเดิมสวยจบครบมาแน่นอนนะครับสำหรับด้านท้ายของเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ วี ตัวซีดานคันนี้นะผมพาไปดูด้านในกันต่อในส่วนของรถคันนี้สิ่งที่ได้มาด้านในห้องโดยสารตัวนี้ได้มาเป็นเบาะผ้านะครับสภาพไร้ริ้วรอยเลยในส่วนของตัวเบาะผ้าเนี่ยมันจะมี texture กับความเป็นลักษณะของตัวผ้าที่มีลายของผ้าอยู่นะครับมองดูในกล้องมันสีมันจะ fade ๆหน่อยนะแต่ผมบอกได้เลยว่าตัวจริงสวยมากๆในส่วนของตัวคอนโซลด้านในนะครับเน้นโซนคอนโซลด้านในสีดำเป็นหลักนะมีการบุหุ้มด้วยผ้าตรงแผงข้างประตูและในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางได้มาเป็นวิทยุเดิมของโรงงาน Honda มีมาให้พวงมาลัยเป็นลักษณะของพวงมาลัยเดิมชุดเกียร์ออโต้แอร์เป็น manual นะครับผมหน้าจอทุกอย่างถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับได้มางานโครงสร้างเดิมๆป้ายเพจติดตั้งมากับตัวรถอยู่ครบนะในส่วนของรถคันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ารถเป็นโครงสร้างเดิมนะในส่วนของตัวเบาะด้านหลังสภาพสวยไม่ได้แตกต่างจากตัวด้านหน้าแน่นอนนะครับเน้นโทนสีดำเบาะผ้าแน่นอนครับนั่งสบายระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ พี่ๆไม่ควรพลาดจริงๆสำหรับรถเก๋งไซส์ซีดานไซส์เล็กแต่ไม่เล็กนะครับผมเพราะว่าข้างในเนี่ยนั่งสบายมากๆนะห้องโดยสารมิติกว้างขวางจริงๆในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับจอดโชว์และตั้งขายอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า ผมฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งานดีๆสักหนึ่งคันและอยากได้เป็นเก๋งซีดานนะคันนี้ใครพลาดถือว่าพลาดจริงๆเพราะมันสวยจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ วี Sedan ตัวนี้รถปี ยี่สิบสอง และที่สำคัญแอบกระซิบยางปี ยี่สิบสี่ นะกุญแจสำรองก็ครบถ้วน สอง ดอกด้วยในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จัดได้เต็มฟรีดาวน์พี่ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆใครอยากได้รถคันนี้ทักทายหาพี่วีตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับรับประกันได้เลยว่าพี่ได้รถคันนี้สวยๆไปใช้งานได้ยาวๆแน่นอนเครดิตดีออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทโทรหาพี่วีนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ของพี่วีและช่วยกดติดตามกดถูกใจกับพี่วีหน่อยจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่พี่วีมีมานำเสนอแบบนี้ถึงบ้านให้กับคุณลูกค้าได้แบบสบายๆเห็นรถสวยๆพร้อมจองพร้อมจัดนะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ